เอยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม Blox Fruits อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเกรดสกิลของผล Pain กันนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าภารกิจเนี่ยมันให้เราทำอะไรบ้างเนาะ อ่ะโอเค ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกินผล Pain ก่อนเนาะ แล้วก็ให้เรานะครับมาคุยกับพี่แว่น โอเค หลังจากที่เราคุยกับพี่แว่นแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ผล Pain เลย ทีนี้นะครับ ภารกิจแรกเนี่ยมันให้ทำอะไรใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกว่าสกิลแรกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันให้ใช้มาร์ทอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ สกิลนี้น่าจะ 300มั้งครับ 300 400 แล้วก็ 500 สกิลแรกเนี่ยน่าจะ 200 มั้ง แต่หลักๆเนี่ยให้ทุกคนนะครับฟาร์มมาร์ทมาให้ถึง 500 เราเนี่ยจะทำสกิลได้ครบเลย อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับสกิลแรกเนี่ยไม่ใช่สกิล ภารกิจแรกนะครับ เขาให้เราทำอะไร ภารกิจแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปเดินบนลาวาครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการวาร์ปไปที่โลก 2 แล้วก็ไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นครับ อ่ะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหม ก็ให้เรานะครับ craft ยาไปด้วย ก็คือน้ำยาที่ นี่ครับ การลาวาเนาะ ก็อ่ะเดี๋ยวผม craft ให้ดูเลยก็แล้วกันสำหรับคนที่ craft ไม่เป็นนะครับ อันดับแรกนะถ้าเราจะ craft ยาใช่ไหมเราก็ ต้องหาไม้ครับ โดยการสกิลใส่ต้นไม้ อ่ะเราก็จะได้ไม้มาใช่ไหม ทีนี้ให้เรานะครับ กดไปที่ไม้แล้วก็กดบิว ปุ๊บอ่ะเราก็จะได้กองไฟมา ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ lava potion เอาปลาใส่ไป 3 ตัว เราจะได้น้ำยา 1 ขวด อ่ะแล้วก็กด craft มา ผมแนะนำว่าให้ craft มาหลายๆ ขวดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เยอะ อ่ะทีนี้พอเราได้มาปุ๊บ เราก็กินได้เลย อ่ะกระโดดไปครับ โอเค กระโดดไป กดยูท เรียบร้อยครับ เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยลงไปวิ่งบนลาวานะ วิ่งเรื่อยๆครับ ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์อะคือเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นบนจอเลยทุกคน มันจะขึ้นครั้งละ 0.3 ให้เราทำอย่างเงี้ยครับ วนไปเรื่อยๆ น้ำยาหมดปุ๊บ เราก็คามน้ำยาแล้วก็กิน แล้วเราก็ลงไปวิ่งใหม่ อ่ะ ให้ครบ 100%เนาะ โอเค สมมติว่าผมเนี่ยวิ่งจนครบ 100%แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับมาส่งภารกิจกับพี่แว่นได้เลย หลังจากที่เราส่งภารกิจที่ 1 แล้วเนี่ย มันก็จะมีสกิลให้เรา craft ครับ ก็คือให้เราเตรียม fragment ไว้ 1,000 เตรียมถังเขียวนะครับ 2 อัน แล้วก็แมกมา1อัน ทีนี้ไอ้ถังเขียวเนี่ยหาได้จากไหนใช่ไหมก็หาได้จากมอนนะครับบนเรือผีสิงของโลกที่2แล้วก็ก้อนแมกมานะครับถ้าเป็นโลกหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่เกาะอาคาอินุหรือว่าเกาะแมกมาแต่ถ้าเป็นโลกที่2นะครับก็จะอยู่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นฝั่งที่เป็นแมกมาที่เราไปวิ่งมานั่นแหละอ่ะก็ตีมอนเพื่อเอาไอ้ก้อนนี้มาด้วยนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยเราก็กด craft ได้เลยครับ หลังจากเสร็จภารกิจแรกแล้วนะครับก็มาดูกันว่าภารกิจที่2เนี่ยให้ทำอะไรใช่ไหมครับสำหรับภารกิจที่2เนี่ยก็ให้เรานะครับทุกคนใช้ skill แรกครับ เพื่อเรียกลูกไฟผีออกมา แบบนี้นะ นี่ครับ ปึ๊บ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 พอมันเริ่มช้าเนี่ยให้เราปล่อยแล้วเราก็กด F รัวๆครับ นี่กด F ไปที่ลูกไฟรัวๆมันก็จะมีโอกาสในการติดบ้างไม่ติดบ้างนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าปัจจัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ก็ผมทำอย่างนี้แหละทำวนอยู่เรื่อยๆบางทีผมก็ ใช้ไปบนอากาศอย่างนี้ครับ พอมันเริ่มช้าผมก็ปล่อยแล้วก็กด F รัวๆแบบนี้ บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดบางทีก็ใช้พื้นต่างระดับอย่างเงี้ยครับ skill ไปปุ๊บใช่ไหมผมก็กด F รัวๆประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่บอกนะมันมีทั้งติดแล้วก็ไม่ติดแต่ถ้ามันติดเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นบนหน้าจอครับแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แต่ให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเงี้ย พอมาเริ่มช้าใช่ไหมก็ปล่อยได้เลยแล้วก็กด F ครับ รัวๆแบบนี้ หรืออาจจะใช้การกดค้างหน่อยๆก็ได้นะ อย่างนี้ครับกดค้างนิดนึง ปุ๊บปล่อยกดค้างนิดนึงปุ๊บปล่อยอะไรแบบนี้ก็ลองทำดูนะหลักการเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน ก็คือให้เราใช้ skill แรกเพื่อให้เกิดลูกไฟ แล้วก็กด skill F พุ่งใส่ แค่นี้เลยกดรัวๆได้เลยนะเพราะว่าเวลามันโดนลูกไฟเนี่ย skill มันจะ reset ครับ ก็อย่างที่บอกแหละมันมีทั้งติดแล้วก็ไม่ติดนะทุกคนก็ทำวิธีนี้เลย หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จ 100% แล้วใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยมาส่งภารกิจครับหลังจากที่เราส่งภารกิจที่2นะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้ craft เนี่ยก็เตรียม fragment ไว้นะครับ 2,500 แล้วก็ถังเขียวนะครับ4อันแล้วก็ก้อนแมกมาอีก2อันเนาะอ่ะทีนี้เราก็กด craft มาได้เลยครับทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็นภารกิจที่3ภารกิจที่3นะครับให้เราทำอะไรสำหรับภารกิจที่3นะครับเขาจะให้เราเนี่ยไป PVP กับคนที่ใช้ผลสายฟ้านะทุกคนก็ถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยจะง่ายนะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยกินผลสายฟ้าแล้วเราก็ skill ใส่เพื่อนให้ตายเนาะทีเนี้ยภารกิจก็เสร็จแล้วครับทุกคนง่ายๆแค่นี้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างยากเพราะว่า เราจะต้องไป PVP กับผลสายฟ้าเนาะมัน มันก็แล้วแต่ step แต่ละคนเลยอะ่ะบางคนก็เล่นไม่ได้เก่งนะครับก็จะยากนิดหน่อย โอเค ทีนี้นะครับเราก็มาส่งภารกิจได้เลย สำหรับของที่ต้องใช้ craft skill ในภารกิจที่ 3 นะครับ ก็จะมีไอเทมระดับ mythic เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมบอกนะครับว่ามันหาจากไหน แต่ทุกคนนะครับจะต้องเตรียม fragment ไว้ด้วย 6,000 แล้วก็เตรียมถังเขียวไว้ด้วยนะครับ 5 อัน อ่ะโอเค ทีนี้ครับเรามาดูกันว่าไอเทมระดับ mythic สีแดงอันนี้เนี่ยมันหาจากไหนนะครับ ให้ทุกคนนะครับ warp ไปที่เกาะ Thriller Bark ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามอนบนเกาะเนี่ยมีตัวไหนนะครับที่ drop บ้าง แต่ถ้าเอาแบบชัวร์ๆ 100%น่ะก็ให้เรานะครับมาตีโครงกระดูก โครงกระดูกเนี่ย drop แน่นอนครับทุกคนก็ตีไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยใช้ผลอะไรในการตีได้บ้างนะ แต่ถ้าเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้ใช้ผล Pain เนี่ยแหละครับในการตียังไงเนี่ยได้ 100%แน่นอน แต่ก็ใครอยากลองก็ลองได้ครับ อาจจะใช้ผลพระผลอะไรตีก็ได้เนาะแต่ผมขี้เกียจเสียเวลาครับ ผมก็เลยเอาผล Pain นี่แหละตีเนาะอ่ะก็ได้มานะครับ หลังจากที่ทุกคนได้มาแล้วนะครับ ทุกคนก็เอามา craft skill ได้เลยเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่ 4 นะครับสำหรับภารกิจที่4เนี่ยก็คล้ายๆกับภารกิจที่ 2 เลยนะทุกคน ก็คือให้เรานะครับใช้ skill แรกเพื่อเรียกลูกไฟผีออกมาเนาะแล้วก็ให้ทุกคนนะครับวิ่งไปเก็บลูกไฟแค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆนะคือผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าภารกิจที่2เนี่ยเยอะเลยครับทุกคน ภารกิจที่2เนี่ยมันต้องใช้ skill F นะครับในการพุ่งให้โดนลูกไฟ แล้วก็มันต้องพุ่งให้ถูกวิธีมันถึงจะเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนาะแต่เนี้ยไม่จำเป็นครับ คือวิ่งไปเก็บลูกไฟที่เราปล่อยออกไปเมื่อกี้แค่นั้นเลยครับทุกคน แล้วก็มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะ อ่ะก็เก็บให้ครบ 100%นะครับ โอเค หลังจากที่เราเก็บจนครบ 100%แล้วใช่ไหมครับสำหรับของในการ craft skill สุดท้ายเนี่ยก็ตามนี้เลยทุกคน ก็คือเราจะต้องใช้ไอเทม mythic นะครับ3อัน แล้วก็ fragment นะครับ 9,500 เลยนะทุกคน โคตรแพง แล้วก็ถังเขียวนะครับ 5 อัน ทีนี้แหละเราก็ craft skill สุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนน่ะมาดูว่าแต่ละอันนะครับมัน ทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับ skill ที่เราทำไปทั้งหมดนะครับสำหรับอันแรกเนี่ยก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนผลผีนะครับ มันตายแล้วมันจะคืนชีพเนาะไม่ใช่ผลผีดิผล Pain ครับ คือมันจะเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งอะ ก็โหมดนั้นนะครับ น่าจะอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ skill F นะครับ skill F เนี่ยจะมี skill แบบใหม่ แล้วก็ skill Z นะครับแบบ one tap ก็คือกดครั้งเดียว skill มันก็จะเป็นแบบใหม่ แล้วก็ skill C นะครับ skill C มันก็จะเป็นยิง beam เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้าง ก็ อันดับแรกนะครับ นี่เลยสกิล F สกิล F เนี่ยมีกดค้างแล้วก็ลงพื้น แบบนี้ แล้วก็กดค้างแล้วก็พุ่งไปบนอากาศ นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือสกิลที่เปลี่ยนแล้ว ต่อไปครับก็จะเป็นสกิล Z สกิล Z นะครับ แบบกดครั้งเดียว ก็มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บปาไปแล้วมันก็จะแตกออก นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่ปกติเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ มันจะเป็นแค่ลูกเดียวอะแล้วก็ไม่มีอะไรแตกออกมาด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นสกิล C ครับ สกิล C นี่เหมือนฮาคิราชันเลย นี่แบบนี้เลย แล้วก็ยิง beam ครับ นี่ทุกคน โคตรเดือด อ่ะ หลักๆเนี่ยก็จะมี 3 อย่างนี้นะครับที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ไอโหมดอันนั้นให้ดู ไม่แน่ใจว่ากับน้ำทะเลเนี่ยมันนับหรือเปล่า อ้าว เรียบร้อย <laughs> ตุยเลย อ๋อ ก็แสดงว่ามันใช้กับน้ำทะเลไม่ได้นะครับ มันน่าจะใช้กับมอนได้อย่างเดียวเนาะ ทุกคน เดี๋ยวดูนะ พอเลือดมันหมดปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเข้าสู่อีกเฟสหนึ่งนะครับ อารมณ์เหมือนคาเวนดิส นี่เห็นไหม นี่ครับ เข้าสู่อีกเฟสหนึ่งเรียบร้อย ดู แล้ววิ่งแบบนารูโตะเลยทุกคนดูดิ โคตรเท่ แล้วก็พอเข้าสู่โหมดนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ได้นานขึ้นเนาะ ตามที่เขาบอกไว้ สกิลก็เท่าที่ดูก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมแหละ โอเค ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แตกไหม เรียบร้อย หลอดหมด ตุย ตุย เอือ